เอากับผมร้อยตำรวจโทพรชัยชาติภูธรนะครับ ประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว ผมยังอยู่ตำรวจชายแดนอยู่ที่ ประโคนชัยร้อยสองหนึ่งหกอำเภอประโคนชัย ประจำหมวดสองหนึ่งหกสาม แล้วก็มีวันหนึ่งวันที่สิบ สิบสามมีนาประมาณบ่ายโมง ผมกลับมาจากพัก ก็เลยเจอเหตุการณ์เขมรปล้นที่ปราสาทตะเมือนธม ไอ้ประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายโมง ผมขึ้นมาจากบ้านจะเข้าฐาน เจอเขมรปล้น แล้วผมก็ได้ฝ่าฝ่า ที่มันยืนดักข้างหน้า ผมก็ถ้าจอดผมก็ตาย ถ้าไปผมก็ตาย ผมก็เลยเสี่ยงขับ ขับชนมาเลยครับ มันก็กระโดดหนี มันก็ยิงปืนโดนขาผมทั้งสองข้าง ผมขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปที่ฐาน ฐานผมอยู่ฐานน้ำตก ทีนี้ก็มีฐานหนึ่งที่ฐานปราสาทตะเมือนธม ผมก็เลยว่าไม่ไหวไม่รอด ผมก็เลยแวะฐานสองหนึ่งหกสี่ ก็เลยแจ้งผู้บังคับบัญชาที่ที่อยู่ฐานฐานสองหนึ่งหกสี่ทราบ แล้วก็มีผู้กำกับ นิรันดร์คิดบรรจงเป็นผู้บังคับหมวดแต่ก่อนนะครับ ปัจจุบันท่านอยู่ผู้กำกับอยู่แก้งคอจังหวัดชัยภูมิครับ แล้วก็เหตุการณ์วันนั้น ที่ ท่านผู้หมวดอดีตท่านผู้หมวดท่านผู้กำกับนิรันดร์ได้ส่งตัวผมไปที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านกวดครับ แล้วก็มีทยดออีกเพื่อนกันอีกท่านหนึ่ง เหยียบระเบิดขาขาด ไปนอนโรงพยาบาลบ้านกวด แล้วก็เหตุการณ์เหตุการณ์นี้ก็ผู้บังคับบัญชาก็ได้ได้ส่งต่อจากบ้านกวดไปโรงโรงพยาบาลตำรวจต่อครับ แล้วก็ กำลังพลขาขาดหนึ่งนาย แล้วก็ผมก็โดนยิง เหตุการณ์วันนั้นก็ ก็ผู้บังคับบัญชาก็ได้ได้ ได้ตามล่า ในส่วนต่างๆก็ ก็ก็ผมก็ หมดหมดคำบรรยายสิ้นสุดแค่นี้แหละครับผม
ควันหลงสรุปเหตุการณ์ลาดตระเวนไล่ล่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายของกัมพูชา โจรเขมร เรื่องจริงในอดีต สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยดร.รันเมืองพะยาแลอดีต ผู้บังคับหมวดตำรวจตระเวนชายแดน สองหนึ่งหกสี่ ฐานปราสาท ตาเมืองธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เอ็ม วี นี้ได้รับอนุญาตให้ถ่ายทำถูกต้องตามระเบียบของทางราชการไม่ว่าจะจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ
หมวดในชุดเรามีคนเหยียบกับระเบิดครับ
ใครอะเหยียบ
พี่เตี้ยครับผม อยู่หลังสุดครับ
เอาเอาเร็วไอ้คนที่อยู่ด้านหลังอ่ะรีบไปปฐมพยาบาลก่อน
ทราบครับ
หลังจากลาดตระเวนไล่ล่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายของกัมพูชาในขณะนั้นแล้ว เจ้าหน้าที่ในชุดลาดตระเวนของดร.รันเมืองพระยาแลหรือผู้หมวดต่อคือสิบตำรวจตรีมงคลไลไทยสงฆ์ผอหมู่ตชดสองหนึ่งหกสี่เหยียบกับระเบิดขาข้างขวาขาดตัดเนื้อหัวเข่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกับระเบิด พี เอ็ม เอ็น สองของโซเวียตหรือรัสเซียทำให้ดร.รันเมืองพระยาแลหรือผู้หมวดต่อฉุกคิดขึ้นมาได้และทบทวนว่าการรุกต่อไปน่าจะไม่เป็นผลดีเพราะข้าศึกอาจทำการตั้งรับโดยการซุ่มโจมตีเราอยู่ด้านหน้าหรือไม่ก็คงวางกับระเบิด เพื่อทำให้ฝ่ายเราเกิดความสูญเสียและหน่วงเวลาเราในการไล่ล่าติดตามพวกมันไปได้ดรรันเมืองพระยาแลหรือผู้หมวดต่อจึงสั่งให้ชุดลาดตระเวนของตำรวจตระเวนชายแดนร่นถอย ไม่ห้าวไม่ดันทุรังเลยเปิดเกมร่นถอยโดยการพรางตัวทำทีเหมือนรุกต่อแต่ถอยเพื่อตั้งหลักตั้งสติเพื่อลดการสูญเสียและวันต่อมาเราได้กลับมาพิสูจน์ทราบเส้นทางเดิม ที่ลาดตระเวนไล่ล่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายของกัมพูชาอีกครั้งก็ปรากฏว่าพบกับ กับระเบิด พี เอ็ม บี สอง อีกหกลูกฝั่งในพื้นดินหลัวจากเราดำเนินการเก็บกู้แล้ว ในสภาพพร้อมใช้งานในระยะ สองร้อย เมตรก่อนลงไปยังชายแดนกัมพูชาห่างจากระยะสุดท้ายก่อนที่เราทำการร่นถอยวันก่อนไม่ถึง สามสิบ เมตรซึ่งวันนั้นถ้าห้าวไม่ร่นถอยเดินต่ออีกไม่ถึง สิบเก้า ก็เสร็จโจร
สมอกสมอก สมอก ถอนตัวหกนาฬิกาสามร้อยเมตรปฏิบัติ ไปถอย
ประสบการณ์ในสนามรบหรือในสถานการณ์ปะทะทำให้ผู้นำหน่วย ในระดับหมวดสามารถนำไปปรับใช้เมื่อเป็นแม่ทัพนายกองได้แต่ถ้าประวัติไม่ทัพนายกองที่ได้ดีเพราะใกล้ชิดเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยลุยสนามปะทะในวัยหนุ่มเหมือนดรรันเมืองพระยาแลก็อาจประเมินสถานการณ์ความขัดแย้งผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดนำมาซึ่งการสูญเสียบาดเจ็บล้มตาย โดยใช่เหตุได้เหมือนบางเหตุการณ์ชายแดนที่ผ่านมาการสูญเสียฝ่ายเขาฝ่ายเรามันขำไม่ออกจะขำก็เฉพาะแม่ทัพนายกองที่ไม่มีประสบการณ์แล้วตัดสินใจผิดพลาดไม่ว่าฝ่ายเขาฝ่ายเราที่ผ่านมามันก็เท่านั้น ได้ดอกไม้เป็นกอบเป็นกำชื่นมื่นกันไป ไม่แน่ใจว่าความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านผ่านมามันเป็นความขัดแย้งที่เป็นธรรมชาติของความขัดแย้งหรือผิดธรรมชาติความขัดแย้งหรือความมั่นคงแท้หรือความมั่นคงเทียมไปคิดเอาครับสำหรับคนชายแดนอย่างผมคิดในใจก็ขำๆครับ